สวัสดีครับ พบกับช่องน้องพลายบุญหลายจ่อยนะครับผม ก็วันนี้นะฮะเรามี
ประมูลรูป
รูปภาพประมูลฮะที่เราจะประมูลประมาณ2 ทุ่มเนาะ
สองทุ่มครึ่ง
2 ทุ่มครึ่งนะไม่จ่อยเนาะ ก็นี่นะครับผมภาพนะฮะก็คือเราบอกฝากบอกไว้ก่อนนะครับผม ก็เป็นรูปภาพ วันแรกที่เราประมูลไปเป็นภาพนั่งนะฮะวันนี้เป็นภาพนอนนะครับผม เป็นภาพ วาดนะครับเป็นภาพวาดขาวดำนะฮะสวยมากครับนี่ก็น้องจ่อยเขาเจิมแล้วนะฮะ น้อยน้อยมาจับมาบายนะลูกนะ
นะคะจะจุ๊บให้
จุ๊บนะจุ๊บหน่อยลูก มาจุ๊บหน่อยลูก
หนูไหมน่ะใช่หนูไหม
ขอมันหมาดื้อผู้ใดได้ไปเนี่ยก็ประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนะครับเราเจอกันนะครับผมครับ ก็ค่าใช้จ่ายที่ประมูลมาเราก็จะร่วมสมทบทุนกับค่าอาหารนะฮะถ้าได้เยอะเราก็จะร่วมสมทบทุนไปกับของบ้านของน้ำโชคด้วยนะฮะ ครับผม
งามโชคนะคะน้องงามโชค
น้องน้ำโชคนะฮะแล้วก็ตอนเย็นเราก็จะมีขายอาหารออนไลน์นะฮะ ประมาณสัก10 ตะกร้านะครับผม ก็เฮฮากันไปนะครับผมสนุกสนานครับผม
ฝากพ่อพ่อแม่ FC ด้วยนะคะเข้ามา ร่วมประมูล
ร่วมประมูลกันด้วยนะครับผมภาพวาดไม่ได้วาดแบบง่ายๆนะครับสวยมากเลยนะครับผมยังผมยังชอบนะครับ
กันด้วยนะคะ
ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมก็ขอบคุณนะครับ